เย้เย้เย้ คุณผู้ชมคะกลับมากับสามซ่าพาแซ่บนะคะชมพู่รับปากไว้ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกินของอร่อยที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองประเทศญี่ปุ่น ซึ่งไม่ใช่โตเกียวเฮ้
อืม เฮ้
ไปญี่ปุ่นก็ต้องกินราเมงซึ่งราเมงนี้นะคะ
อ่า
ชื่อว่าร้านโอซาก้าราเมงค่ะอยู่ที่ตลาดคลองสี่เมืองใหม่ปทุมธานีจุดเด่นของที่นี่นะ
ค่ะ อืม
คือน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยนะคะเขาจะใช้น้ำมันงาเพิ่มเข้าไป
อืม อ่า
ซึ่งจะทำให้กลิ่นเนี่ยหอมมากๆ
อืม
และที่สำคัญเลยนะก็คือเส้น
อืม
เป็นเส้นราเมงสดทำเองสดๆ
อืม
ใหม่ๆ ทุกวันเลยค่ะร้าน
เอ
โอ้
นี้
พูดแล้วหิวของแม่ก็มีเช่นเดียวกันไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ
อ อืม
ของแม่คือฮารุราเมงค่ะอยู่
อืม
อืม
ซอยพรพิสารคลอง6ธัญบุรีของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะคะ คือเขาจะเอาราเมงเนี่ยมาทำเป็นเมนูไทยๆ
จ้า
ถูกอกถูกใจคนไทยอย่างมากนะคะ อย่างเช่นราเมงผัดฉาทะเลเป็นต้น และที่สำคัญราคาถูกมากด้วย
อ่า แต่ของลิตาก็มีเหมือนกัน อันนี้เอาใจสำหรับสายราเมงโดยเฉพาะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นสไตล์ฟิวชั่น มีน้ำซุปเด็ดๆให้เลือกถึง 10 น้ำซุป
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดา แล้วก็ยังมีของอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญวันนี้ Delivery มาให้ชิมด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่ากับร้าน Lust Ramen
โอ้ Delivery มาถึงที่เราเลยนะจ๊ะ
ใช่ร้านนี้
ค่ะ
Lust Ramen นะคะ บอกเลยว่ามีน้ำซุปให้เลือกกว่า 10 แบบและที่สำคัญถ้าคุณไม่ชอบ
ว้าว
เขาก็ยังมีข้าวหน้าต่างๆ หรืออยากจะกินของทอดก็ได้
อืม
อิซากายะก็มีซาชิมิก็มา
อะไรบ้างเนี่ยเมนูอะ
อืม
อุ้ยเมนูเยอะมากคือมีตั้งแต่ราเมงหม่าล่า ราเมงทงคัตสึจะกินต้นตำรับก็ได้หรือทันทันเมนก็ได้ ราเมงสุกี้น้ำดำมีราเมงต้มยำกุ้งอันนี้หรือจะเป็นราเมงปลาแห้งก็มานะจ๊ะแล้วก็ยังมีเป็นซุปมะเขือเทศเป็นแบบผัดพริกเกลือเป็นแบบเห็ดหอม
เออ เออ
ข้าวหน้าหมูก็จะมีข้าวหน้าหมูเทริยากิข้าวหน้าเนื้อเทริยากิแล้วก็ยังมีข้าวหน้าไก่ซอสหม่าล่าแบบนี้
อืม
มีข้าวหน้าแซลมอนด้วยอยู่นี่
อืม
สดๆไปเลยเกี๊ยวซ่าก็มาอิซากายะเนี่ยคุณเลือกได้เลยว่าอยากจะกินเป็นเนื้อหมูหรือไก่หรือแม้แต่เกี๊ยวซ่าก็มีจ้า
อืม อ่า
โอ้เยอะแยะมากมายไปหมดข
ของลิต้าจะเป็นต้มยำกุ้งของพี่บุ๋มเป็นอะไรอะคะ
น่ะ
ของพี่บุ๋มเป็น traditional
อืม
ทงคัตสึราเมง
ชื่อว่าเป็น
ใช่
mushroom ramen pork อร่อยอ่ะ
อืม น้ำหอมจัง
น้ำซุปดีมากเลยคุณผู้ชมร้านเนี้ย
โอ้ เส้นเหนียวนุ่มมากเราจะบอกว่าต้มยำอะ รสชาติจะโห เดี๋ยวอันนั้นหิวเหรอหรือยังไงอะ
เฮ้ย ไม่ได้หิวมากนะแต่บอกเลยว่ามันดีมันคล่องคลอมันชื่นใจแล้วแบบ
แล้วเป็นอะไร
น้ำซุปมันถูกปากคนไทยอ่ะถ้าเรา
มีหน้าร้านด้วยถ้าใครอยากจะไปทานหน้าร้านของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่จุฬาลงกรณ์ซอย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
4 หรือว่าโครงการสเตเดียมวันนะคะตรงนั้นเนี่ยนักศึกษาจุฬาเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วกับร้าน Lust Ramen หรือคุณอยากจะโทรสั่งก็ได้นะคะกับเบอร์ 0650529694 หรือ 153244 Facebook ก็สามารถสั่งได้นะคะ ชื่อว่า Lust Ramen Thailand นั่นเอง ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืน
โอ้ยคุณผู้ชมก็ติดตามสามซ่าพาแซ่บกันแล้วกันนะคะ ช่วงท้ายเนี่ยเราจะมีร้าน
ใช่ค่ะ
Delivery เด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมแน่นอน
และที่สำคัญถ้าใครรออยู่อยากจะได้รับรางวัลแฟรนไชส์กะหรี่ปั๊บของเราที่วันนี้บอกแล้วว่าจะแจก 3 รางวัล
คำถามถามว่าอะไรดี
เอาเป็นว่าคำถามของเราก็คือกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไส้ไส้อะไรบ้าง
นี่
โอ้ยอะไร อะไรแม่ โอ้โห ต้องตอบให้ได้ตอบมาที่ Facebook ของเรานะคะ3ซ่าพาแซบ3 รางวัลเท่านั้นที่เราจะแจกทำให้คุณสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะอันนี้บอกเลย
ใช่ เราแจกกันอย่างนี้เลยนะ แจกอาชีพแจกอนาคตให้กับคุณ
ถูกต้องแล้วค่ะ มีแต่เรื่องเด่นๆนะคะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วจ้า
จ้า
สามารถติดตามรับชมเรา3คนได้นะคะในรายการสามซ่าพาแซ่บเนี่ยนะคะทุกๆวันอาทิตย์
เอาก็เห็นแม่พูดแล้วหนูก็เลยกินมั่ง
ทุกๆวันจะจบรายการแล้วลูก
อ๋อจะจบแล้ว
นะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นแบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราสามคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับรายการสามซ่าพาแซ่บ
อมรินทร์ทีวี